ชาวเวียดนามพาลูกชายเที่ยวไทยครั้งแรกคิดว่าไทยไม่เจริญเท่าเวียดนาม เวียดมีข่าวสารที่ถูกนำเสนออยู่บ่อยครั้งว่าเวียดนาม ในปัจจุบันนี้ได้พัฒนาและเจริญก้าวหน้าไปไกลถึงขั้นที่ว่าเจริญกว่าประเทศไทยไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเทคโนโลยีหรือความเป็นอยู่ของผู้คน ซึ่งข่าวสารเหล่านี้แน่นอนว่ามันทำให้ผู้คนจำนวนมาก เข้าใจแบบนั้นจริงๆ แต่รอบครัวซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ เขากลับรู้สึกว่ามัน อาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปเขาไม่อยากให้ลูกชายเขาเติบโตขึ้น พร้อมกับความเชื่อที่ได้ยินมาจากข่าวเพียงด้านเดียว โดยที่ยังไม่เคยได้เห็นโลกกว้างด้วยตาตัวเอง
เป้าหมายของพวกเขาวันนี้ก็คือ เดินทางเข้าสู่โรงแรมที่พักใจกลางกรุงเทพ ด่านแรกที่ต้องเจอก็คือการซื้อตั๋วเดินทางนั่นเอง เขาตรงเข้าไปที่แผนที่ทันที เขาชี้ให้ครอบครัวดูแผนการเดินทางของพวกเขาในวันนี้ จากสนามบินสุวรรณภูมิ A1 จะนั่ง Airport Link ไปลงสุดสายที่สถานีพญาไท A8 จากนั้นค่อยเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS เพื่อมุ่งหน้าสู่สถานีสยาม หลังจากวางแผนเส้นทางกันเรียบร้อยแล้ว ภารกิจต่อไปก็คือการต่อสู้กับเครื่องขายตั๋วอัตโนมัติ บรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวครับ มีนักท่องเที่ยวจากหลายชาติกำลังต่อคิวซื้อตั๋วกันอยู่ จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการจ่ายเงิน คุณนิหยิบธนบัตรออกมา แล้วก็สอดเข้าไปในเครื่อง ง่ายนิดเดียวครับ และแล้วเครื่องก็ทำงาน เงินทอนเป็นเหรียญก็ไหลออกมา ตามมาด้วยเหรียญโดยสารกลมๆสีสันสดใส3อัน เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่น่าตื่นเต้นจริงๆครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนตื่นเต้นที่สุดในทริปนี้แล้วครับ น้องดงลูกชายคนเก่ง ดูจะชอบอกชอบใจกับเหรียญที่ได้มามากๆเลยนะครับ เอาละครับ เมื่อได้ตั๋วมาแล้วก็ถึงเวลาลุยกันต่อ ครอบครัวคุณเลินเดินไปที่ประตูทางเข้า แล้วก็แตะเหรียญโดยสารลงไปที่เครื่องอ่าน ติด ประตูก็เปิดออกง่ายดายมากๆครับ จากนั้นก็พากันลงบันไดเลื่อนยังชานชาลาเพื่อรอรถไฟ มีนักท่องเที่ยวมากมายรอรถไฟเหมือนกับเราเลย ประตูเปิดออก บรรยากาศข้างในก็เต็มไปด้วยผู้โดยสารหลากหลายเชื้อชาติเลยครับ ทุกคนต่างจับจองที่นั่งและที่ยืนกัน นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะนะครับ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดในการนั่งรถไฟฟ้า ก็คือการได้ชมวิวข้างทางนี่แหละครับ ภาพที่เห็นนอกหน้าต่างก็เปลี่ยนจากทุ่งนาเขียวขจี ค่อยๆกลายเป็นตึกรามบ้านช่อง แต่พอรถไฟวิ่งเข้าไปใกล้ใจกลางเมืองมากขึ้น เราก็จะเริ่มเห็นตึกสูงๆ โฆษณาขนาดใหญ่ และโครงการก่อสร้างมากมาย และแล้วหลังจากนั่งชมวิวกันเพลินๆ รถไฟก็เดินทางมาถึงสถานีพญาไทแล้วครับ ครอบครัวคุณเลินและผู้โดยสารคนอื่นๆ ก็พากันลงจากรถไฟ บรรยากาศที่สถานีนี้คึกคักมากๆเลยครับ ทุกคนต่างเร่งรีบเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป ภารกิจต่อไปก็คือ การเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS เพื่อมุ่งหน้าสู่สถานีสยาม เหมือนว่าครอบครัวคุณเลินจะเริ่มเจอกับความท้าทายใหม่แล้วครับ การเปลี่ยนสายรถไฟครั้งแรกในสถานีที่ไม่คุ้นเคย ก็อาจจะทำให้งงได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะที่นี่มีแผนที่บอกทางชัดเจน และยังมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอด หลังจากสอบถามและดูแผนที่กันสักพัก พวกเขาก็เจอทางไปต่อแล้วครับ จากนั้นพวกเขาก็เดินไปตามทางเชื่อม เพื่อไปยังสถานี BTS พญาไทซึ่งเป็นรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งครับ และแน่นอนว่าต้องซื้อตั๋วใหม่อีกครั้ง รอบนี้ดูเหมือนจะคล่องแคล่วขึ้นแล้วนะครับ คุณนี้เดินตรงไปที่เครื่องขายตั๋ว เลือกสถานีปลายทางคือสยาม แล้วก็หยอดเหรียญจ่ายเงิน แป๊บเดียวก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อย ได้ตั๋วมาแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปยังชานชาลาได้เลย บรรยากาศของสถานี BTS จะแตกต่างจาก Airport Link เล็กน้อยนะครับ ดูทันสมัยและคึกคักมากๆ มีโฆษณาสินค้าต่างๆ เต็มไปหมด สมกับเป็นใจกลางเมืองจริงๆ ครับ และแล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงสถานีสยามแล้วครับ โอ้โห คนเยอะมากๆเลยครับ สมกับเป็นศูนย์กลางการคมนาคม และแหล่งช้อปปิ้งยอดฮิตของกรุงเทพจริง ๆ ที่นี่มีทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินกันขวักไขว่บรรยากาศดูมีชีวิตชีวามากๆครับ ครอบครัวคุณเลินก็พากันลงจากรถไฟ แล้วก็เดินตามป้ายบอกทางเพื่อออกจากสถานี เป้าหมายต่อไปก็คือ เดินเท้าไปยังโรงแรมที่พักนั่นเองครับ พอออกมาจากสถานี เราก็ได้เห็นบรรยากาศของกรุงเทพอย่างเต็มตาเลยครับ ถนนเต็มไปด้วยรถยนต์และรถตุ๊กๆ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยห้างสรรพสินค้าและร้านค้าต่างๆ มากมาย ดูทันสมัยและน่าเดินเที่ยวมากๆครับ คุณนิบอกว่า ในที่สุดก็ถึงแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่สนุกดี ใช่แล้วครับ แม้จะเหนื่อยกับการเดินทางที่ยาวนาน แต่ดูเหมือนว่า ครอบครัวคุณเลินจะมีความสุข และตื่นเต้นกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ได้เจอในวันนี้มากเลยนะครับ และแล้วหลังจากเดินทางมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ขึ้นเครื่องบิน ต่อรถไฟฟ้า Airport Link แล้วก็มาต่อรถไฟฟ้า BTS ในที่สุด ครอบครัวคุณเลินของเรา ก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พัก ใจกลางกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชม กับการเดินทางสุดท้าทายของครอบครัวคุณเลินในวันนี้ แม้จะต้องเจอกับความงงๆและความวุ่นวายบ้าง แต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถเดินทางมาถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย และเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ เรื่องราวของครอบครัวคุณเลินในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่า การเดินทางในกรุงเทพด้วยรถไฟฟ้านั้น สะดวกสบายและไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับ แม้จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาครั้งแรก ก็สามารถเดินทางได้อย่างง่ายดาย แค่เพียงมีความกล้าที่จะลอง และไม่กลัวที่จะถามครับ
ครอบครัวชาวเวียดนามยังเล่าอย่างจริงใจว่าที่ผ่านมาพวกเขามักได้ยินข่าวเกี่ยวกับประเทศไทย ในแง่ที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัวบางข่าวบอกว่ามีอาชญากรรมเยอะบางข่าว ก็ทำให้รู้สึกว่าคนไทย อาจไม่เป็นมิตรแต่พอได้มาเจอด้วยตัวเองทุกอย่างกลับตรงกันข้ามพวกเขาย้ำชัดว่า ประเทศไทยไม่น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิดเลย สิ่งที่เห็นและสัมผัสได้คือความเจริญของเมืองใหญ่ความสะดวกสบาย ในการเดินทางผู้คนยิ้มแย้มเป็นมิตร และพร้อมช่วยเหลือเสมอร้านอาหารก็สะอาดมีระเบียบแถมรสชาติก็อร่อยเกินคาด ยิ่งได้เดินตามตลาดหรือห้างสรรพสินค้ายิ่งรู้สึกประทับใจในสีสัน และความมีชีวิตชีวาจนทำให้พวกเขาเอ่ยปากว่า มันไม่เหมือนที่เป็นข่าวเลยสักนิดประเทศไทยจริงๆแล้วเป็นประเทศที่เจริญมากๆ ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ